จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ หนู เอฟ ซี หมอแก้วค่ะ เคยดูกับดวงกับหมอแก้วเมื่อปีห้าแปดแล้วค่ะ
โอ้โอเค
อุ้ยขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ค่ะ หมอคะหนูอยากสอบถามว่าหนูจะซื้อบ้านที่ภูเก็ตค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันไปภูเก็ตไม่ได้แล้วทีนี้มีเจ้าหน้าที่เขาจะมาเป็นให้มอบอำนาจให้ทำให้อย่างนี้ค่ะไม่ทราบว่าจะโดนโกงไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทำเอง
ไปทำเองใช่ไหมคะ
คือถ้าไพ่มันขึ้นว่ามันมีปัญหาเรื่องเอกสารตามมาในภายหลังถ้าเราให้คนอื่นทำอ่ะเขาเราแต่เขาพูดชื่อน่าเชื่อถือมากดูมีหลักการมากแต่พี่มองว่าไปทำเองดีกว่าจะได้เรียบร้อยเราเดินทางไปภูเก็ตได้ไม่มีปัญหาเขาไม่กักตัวเราหรอกแค่ไปเซ็นปุ๊บแล้วกลับเลยก็ได้
ว้า ว อ๋อหมอแก้วขอบคุณมากเลยหมอแก้วหนูเคยดูกับดวงกับหมอแก้วตอนหนูอยู่ออสเตรเลียค่ะ ตอนนี้อยู่เมืองไทยแล้ว แล้วก็หนู
อุ้ย
อืม
กำลังจะ
ดีใจด้วย
<laughs> หนูกำลังจะอยากบินอีกรอบแต่ว่าตอนนี้ยังรอเที่ยวอยู่หนูไม่ทราบว่าหนูจะได้ไปในเร็วๆนี้ไหมคะ
หนู หนูบินนะหนูจะหนูจะบินได้เร็วสุดถ้าอย่างเร็วสุดคือหนูจะบินประมาณวันที่สิบห้าพฤศจิกายนคือเดือนตุลาคมหนูจะวุ่นวายเรื่องบ้านถ้าหนูจะบินหนูบินได้สิบห้าพฤศจิกายนเป็นต้นไปแต่ถ้าก่อนหน้านี้หนูจะบินหนูจะมีอุปสรรคเรื่องวีซ่าพาสปอร์ตเรื่องการเงินเรื่องที่บ้านเรื่องการนู่นนี่นั่นดวงหนูจะเปิดคือสิบห้าพฤศจิกายนไปแล้วในเมื่อเรามีเวลาอยู่ประมาณสองเดือนเนาะนับจากนี้ไปถึงสิบห้าพฤศจิกาหนูเคลียร์งานเคลียร์เอกสารเรื่องบ้านให้จบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปออสเตรเลียก็ได้เงินก้อนกลับมาด้วยนะพี่บอกเลยคราวนี้
อ๋อคุณหมอแก้วคือคือหมอแม่นมากเลยรู้ป่ะคือหนูดูเมื่อปีห้าแปดกับหมอแก้วแล้วแบบตรงทุกอย่างหนูถามอะไรหมอแก้วแบบโอ๊ยคือแบบขนลุกเลย
ได้เยอะกว่าเดิม
<laughs> จริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
จ้าขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี
สวัสดี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ